สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ ก็ตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไปนะครับฝนก็จะเริ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านอีสานนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของเรดาร์ในช่วงหัวค่ำนะครับจะเห็นกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนตัว จากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับสปป.ลาวเข้ามายังบึงกาฬนะครับเข้ามาบึงกาฬเข้ามาหนองคายแล้วก็น่าจะต่อเนื่องมาถึงสกลนครนครพนมแล้วก็ อาจจะถึงอุดรธานีในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นกลุ่มฝนที่ เริ่มในช่วงค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็ถ้าโซนภาคเหนือนะครับก็จะมีกลุ่มฝนอยู่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับอำเภอปงพะเยา แล้วก็กำลังตกหนักที่อำเภอเชียงม่วนพะเยานะครับอำเภอ2จังหวัดแพร่อำเภองาวลำปางนะครับอำเภอปงพะเยาอำเภอท่าวังผาน่านนะครับอำเภอเมืองน่าน อำเภอทุ่งช้างน่านนะครับแล้วก็อำเภอเชียงคำพะเยา แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับอำเภอลี้ลำพูนอำเภอแม่พริกลำปางนะครับอำเภอแม่แตงเชียงใหม่นะครับมีกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูจากตรงนี้ดอกคำใต้พะเยานะครับอำเภอปงพะเยาอำเภอเชียงม่วนอำเภอสองแพร่อำเภอเมืองน่านนะครับอำเภอท่าวังผาอำเภอปงนะครับ แล้วก็อำเภอทุ่งหัวช้างนะครับจังหวัดน่านถ้าดูในส่วนของการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนก็คือจาก ทางด้านตะวันตกลงมาตะวันออกแล้วก็มีแนวโน้มจะเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับจากทางด้านภาคเหนือนะครับจากทิศเหนือนะครับจะเห็นกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนตัวลงมานะครับในช่วง ค่ำคืนนี้ก็น่าจะ เข้าในส่วนของแถวเชียงรายนะครับก็เตรียมรับฝนต่อนะครับถ้าดูในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูเรดาร์ของขอนแก่นนะครับก็มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเฝ้าไร่หนองคายนะครับ อำเภอรัตนวาปีอำเภอโซ่พิสัยบึงกาฬนะอำเภอ พรเจริญบึงกาฬอำเภอบ้านม่วงสกลนครนะครับอำเภอวานรนิวาสอำเภอคำตะกร้านะครับ อำเภอนาแกนครพนมอำเภอกุสุมาน อำเภอเมืองสกลนครอำเภอนากลางหนองบัวลำพูนะครับแล้วก็ท่าบ่อหนองคายอำเภอโคกโพชัยขอนแก่นนะครับอำเภอคอนสวรรค์ชัยภูมิมันจาคีรีขอนแก่นอำเภอกาบเชิงสุรินทร์นะครับอำเภอพนมดงรัก แล้วก็อำเภอวังหินศรีสะเกษนะครับมีกลุ่มฝนนะครับนาวังหนองบัวลำพูนากลางนะครับบางส่วนนะครับ ดูในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงค่ำคืนนี้ มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยเข้ามาเติมนะครับโดยเฉพาะอีสานฝั่งตะวันออกนะครับมีโอกาสจะ เจอกลุ่มฝนเยอะนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับดึกๆนี่นะครับเรดาร์สกลนครเฝ้าไร่หนองคายนะครับโซ่พิสัย อำเภอโพนวิสัยนะครับอำเภอบ้านม่วงสกลอำเภอวานรนิวาสอำเภอคำตะกร้านะครับ อำเภอวังยางอำเภอนาแกนะครับอำเภอกุสุมานนะครับมีกลุ่มฝน แล้วก็ท่าบ่อหนองคายอำเภอนากลางหนองบัวลำพูนะครับ อำเภอกันทรารมศรีสะเกษอำเภอเหล่าเสียโกกอุบลราชธานีนะครับ คอนสวรรค์ชัยภูมิแวงใหญ่ขอนแก่นนะครับมีกลุ่มฝนในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูโซนภาคกลางนะครับเริ่มค่อยๆทยอยก่อตัวขึ้นแถวทองผาภูมิกาญจนบุรีบางส่วนนะครับศรีสวัสดิ์ แล้วก็หนองฉางอุทัยธานีบางส่วนนะครับในส่วนของภาคกลางดูโซนตะวันออกนะครับแถวบ้านค่ายระยองบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับแล้วก็ ทับทันอุทัยธานีบางส่วนหนองขาอย่างอุทัยธานีบ้านไร่นะครับ ศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีเลาขวัญนะครับแล้วก็เมืองสุพรรณบุรีอู่ทองนะครับ ทองผาภูมิแล้วก็ไซโยกนะครับกาญจนบุรีนะครับถ้าดูจากในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นบ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอพุนพินสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอกาญจนดิษฐ์ อำเภอสิชลนครศรีธรรมราชอำเภอนพิตำนะครับ อำเภอพระแสงอำเภอเคียนซา อำเภอบ้านนาสารนะครับมีกลุ่มฝนในช่วงนี้นะครับดูโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างฝนก็จะเยอะนิดนึงนะครับ อำเภอจะนะนราธิวาสนะครับอำเภอทานโตอำเภอเบตงยะลานะครับอำเภอสุขิรินอำเภอสุไหงปาดีอำเภอยะลังปัตตานีนะครับอำเภอคลองหอยโข่ง ย่านตาขาวตรังนะครับเมืองพัทลุงแล้วก็เขาชัยสน อำเภอปากพนังนครศรีธรรมราชนะครับ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชอำเภอลานสกานะครับ อำเภอสิชลนครศรีธรรมราชอำเภอนพิตำนะครับอำเภอเคียนซา แล้วก็พระแสงนะครับพุนพินนะครับแล้วก็เมืองสุราษฎร์ธานี ก็ถ้าดูการเคลื่อนตัวก็เคลื่อนตัวจากตะวันตกมาตะวันออกนะครับตะวันตกมาตะวันออกในส่วนของกลุ่มฝนโซนทางด้านภาคใต้นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของเรดาร์โมเดลฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวมาดู ในช่วงค่ำคืนนี้ ตั้งแต่ 18 นาฬิกานะครับอีสานฝั่งตะวันออกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนครพนมนะครับสกลนครอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ยโสธร101โซนนี้นะครับฝั่งตะวันออกมีโอกาสที่จะเกิดฝนแล้วก็ ทางด้านโซนภาคใต้นะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงนะครับตรังสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสจะเกิดฝนนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ เพชรบูรณ์ครับเพชรบูรณ์พระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็ เชียงใหม่นะครับฝั่งนี้นะครับมีในส่วนของแนวโน้มการเกิดฝนต่อเนื่องนะครับ ในช่วง 18 นาฬิกาพอช่วง 20 นาฬิกานะครับ ฝั่งนี้นะครับ มีโอกาสจะเกิดฝนโดยเฉพาะอีสานนะครับวันนี้มีโอกาสเกิดฝนมากในช่วงรอบดึกนะครับ รอบดึกนี้น่าจะมีกลุ่มฝนโดยเฉพาะโซนอีสานตะวันออกนะครับไม่ว่าจะเป็น พรเจริญบึงกาฬนะครับ วานรนิวาส สกลนครนะครับท่าแขกนะครับโซนนี้แล้วก็ แถวอุดรธานีนะครับขอนแก่นหนองบัวลำพู แล้วก็ กาฬสินธุ์บางส่วนนะครับรวมทั้งฝั่งนี้ร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ด แล้วก็อำนาจเจริญนะครับอุบลราชธานี แล้วก็สุรินทร์นะครับ บุรีรัมย์ศรีสะเกษ แล้วก็ภาคกลางนะครับดึกๆนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพนะครับ กรุงเทพ แล้วก็นนทบุรี ปทุมธานีนะครับสมุทรสาครสมุทรปราการนะครับ ราชบุรี ฉะเชิงเทรานะครับ นครนายกปราจีนบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับนนทบุรีนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับ แล้วก็เพชรบุรี ฝั่งนี้จะเป็นชลบุรีระยองนะครับจันทบุรีตราดนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ต่อเนื่องนะครับในช่วงนี้ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็น แถวพิษณุโลกนะครับนครสวรรค์นะครับโซนนี้มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับในช่วง ประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับไปดูรอบดึกนะครับพอช่วงดึก วันนี้มีโอกาสเจอฝนชุดใหญ่นะครับช่วงดึกนะครับเตรียมรับมือนะครับ โดยเฉพาะโซนอีสานตั้งแต่หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับขอนแก่น กาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรนะครับกาฬสินธุ์มุกดาหาร สกลนครนครพนมนะครับแล้วก็โซนทางด้านภาคกลางนะครับ อุทัยธานีพิจิตรนครสวรรค์นะครับลพบุรีสระบุรี พระนครศรีอยุธยานะครับราชบุรี นครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยานครนายกนะครับต่อเนื่องมาตะวันออกนครนายกปราจีนบุรี สระแก้วนะครับ ฉะเชิงเทราชลบุรี ระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับถ้าดูโมเดลตรงนี้ แล้วก็ทางด้านระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องได้ ถ้าดูในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงดึกตรงนี้นะครับ แล้วก็พอช่วงดึกขึ้นไปอีกนะครับก็จะเห็นนะครับวันนี้อีสานนะครับฝั่งตะวันออกตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปนะครับ เตรียมรับมือในส่วนของกลุ่มฝนตกหนักนะครับ ไล่มาตั้งแต่อีสานในด้านตะวันออกก่อนหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ มุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีสุรินทร์นครราชสีมาขอนแก่นนะครับ แล้วก็พิษณุโลกนครสวรรค์พระนครศรีอยุธยากรุงเทพสระแก้ว ระยองจันทบุรีตราดนะครับรวมทั้ง ทางด้านจังหวัดตากฝั่งนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ระยองจันทบุรีตราดนะครับระยองจันทบุรีตราดในโซนฝั่งนี้นะครับมีแนวโน้มที่จะมีฝนต่อเนื่องนะครับ อีสานตอนใต้ด้วยครับนครราชสีมาชัยภูมิสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับค่ำคืนนี้อีสานน่าจะเจอกลุ่มฝนเยอะนะครับก็เตรียมรับมือในส่วนของชุดใหญ่นะครับโซนอีสาน จนกระทั่งถึงในช่วง เกือบเช้านะครับก็จะเห็นโซนนี้นะครับภาคเหนือฝั่งตะวันออกเชียงราย พะเยานะครับน่านแพร่อุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็ลำพูนลำปางนะครับ พิษณุโลก แล้วก็จังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลย อุดรธานีหนองคายบึงกาฬนะครับสกลนครนครพนม กาฬสินธุ์นะครับ มุกดาหาร อำนาจเจริญนะครับร้อยเอ็ดยโสธร รวมทั้งอุบลราชธานีนะครับอุบลราชธานี มุกดาหารศรีสะเกษนะครับแล้วก็สระแก้วนะครับสระแก้ว ระยองจันทบุรีตราดนะครับแล้วก็จังหวัดตากฝั่งนี้นะครับจังหวัดตาก มีโอกาสที่จะมีฝนตกต่อเนื่องนะครับในช่วงเช้าตรู่นะครับ ก็ค่ำคืนนี้นะครับฝนชุดใหญ่เริ่มมาแล้วนะครับในส่วนของโซนอีสานนะครับอีสานกับภาคเหนือก่อนนะครับที่มีโอกาสจะเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่ในค่ำคืนนี้ ก็มีแนวโน้มนะครับที่จะเกิดฝนตกนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ